สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทสินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่ว่าเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักทีนะคะ จริงๆผู้หมดเวรหมดกรรมเนี่ยจริงๆเลยตามหลักของพระพุทธศาสนาเราเลยนะคะ ก็คือพระอรหันต์นะคะ พระอรหันต์นี่ท่านเหมือนกับ ไม่ต้องเกิดอีกแล้ว ถ้าท่านนิพพานนะคะ ถ้าท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่เนี่ย ขันธ์ของท่านนะคะ ก็จะเป็นผู้รับกรรมนะคะ แต่จิตท่านไม่รับกรรมแล้ว คือสร้างกรรม ไม่ ท่านไม่สร้างกรรมแล้วนะคะ เป็นเพียงแต่กิริยาเฉยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคำว่าหมดเวรกรรมจริงๆเนี่ย คือหมายถึงอย่างนี้ คือผู้หมดกิเลสนะคะ หมดกรรมก็คือผู้ที่ไม่สร้างกรรมแล้วนะคะ ถ้าเกิดยังมีธาตุขันธ์อยู่ก็จะเหมือนพระพุทธองค์นะคะ ที่ยังมีร่างกายไว้เจ็บไว้ป่วยไว้อะไรอยู่ นั่นมันคือกรรมของขันธ์น่ะนะคะ เหมือนพระโมคคัลลานะอย่างเนี้ย แต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าหมดเวรกรรมในนัยยะของคนที่ถาม น่าจะหมายถึงเมื่อไหร่จะหมดความลำบากนะคะ การหมดความลำบากเนี่ยมันพูดยากนะ เพราะว่าเราเกิดมาหลายภพหลายชาตินะคะ เราก็สร้างทั้งบุญทั้งบาป การที่เราได้รับความลำบากอยู่นี่คือเรื่องของ กรรมไม่ดีนะคะ กรรมเนี่ยจริงๆเป็นคำกลางๆนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการส่งผลของวิบากกรรมไม่ดี และเราไม่รู้ว่ามันเรียงกันมายังไงนะคะ มันจะเรียงกันตามที่เราอยากให้เป็นหรือเปล่า ก็คือเอาบุญทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็ส่งผลให้รวยอะไรเงี้ย มันพูดยาก อันนี้พูดยากเลยนะคะ ไม่มีใครรู้วิถีกรรมได้ละเอียดมากที่สุดเท่ากับพระพุทธองค์นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ แต่ถามว่าทางแก้ไขยังไงนะคะ ทางแก้ไขเนี่ยก็คือ บุญลำบาก สมมติลำบากเรื่องเงินอย่างเงี้ย นั่นคือเราบกพร่องเรื่องทานนะคะ บกพร่องเรื่องทาน ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะ ทำให้สภาพคล่องตรงนี้มันดีมากขึ้นนะคะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทำทานไว้นะคะ ไม่ได้สอนเรื่องทำมากหรือทำน้อย แต่สอนให้ทำถี่ๆนะคะ ท่านทรงสอนไว้ให้เราทำถี่ๆ เรามีทาน เราทำอะไรได้บ้างอะนะคะ ประโยชน์อะไรได้บ้าง เราต้องดูนะคะ เรื่องเงินทองเนี่ย บางคนคือถ้าเกิดยังไม่สบาย เราจะไม่มีเหลือไว้ทำทานนะคะ อันนี้ก็คือแปลว่า ความสบายตรงนี้มันสำคัญกว่าทานของเรา <laughs> แบบนี้นะคะ อันนี้มันก็ทำ คือจริงๆเนี่ยบุญที่มีอานิสงส์มากเนี่ยคือบุญที่เกิดจากจิตใจของ คนที่มีจิตใจมีปัญญาในการทำทานนะคะ ผู้ที่จะมีปัญญาระดับนั้นจริงๆก็ต้องเป็นพระอริยบุคคลขึ้นไป อย่างเช่นพระโสดาบันเนี่ยทานของพระโสดาบันจึงมีอานิสงส์มากนะคะ เพราะว่าท่านมีปัญญาในการทำทานเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ คือบางคนเนี่ยก็คือต้องสงวนไว้ให้ตัวเองสบายให้ทั้งหมดก่อนนะคะ แต่ทำบุญก็อาจจะ100 20หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะ เหมือนกับมันไม่สมส่วนอ่ะเหมือนกับทานเป็นของไม่ได้มีค่าเท่ากับการรักษาความสบาย แต่ถ้าเกิดสมมุติคนเห็นความสำคัญของทานนะคะ ว่าทานเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง สภาพแห่งความมีในเรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ยนะคะ ก็จะให้มากนะคะ ก็จะให้มาก คือไม่ได้ให้คำว่ามากนี่ไม่ได้บอกว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเหมือนกับสอดคล้องกับความมาก ในวิถีชีวิตของเราอะนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่า ยังไงอะสมมุติว่าเรารู้สึกว่าการทำทานมีความสำคัญเหมือนมือถือเครื่องนึงอย่างเงี้ย สมมติเราจะบริจาค สมมติเรามีตังค์อยู่ 100,000 นะคะ สมมติเรามีตังค์อยู่ 100,000 เราจะโอเคนะ ถ้าเราจะซื้อมือถือเครื่อง 30,000 นะคะ แต่ถ้าเกิดเรา โดนคนทำบุญบอกบุญสร้างโบสถ์โบสถ์วัดปฏิบัติด้วยนะ เอาแบบว่าวัดปฏิบัติ เลยที่แบบว่าแน่นอนว่ามีคนปฏิบัติละกิเลสจริงๆหรืออะไรนะคะ ทั้งๆที่เราก็เป็นคนปฏิบัตินะ เราก็มีความเข้าใจว่าสิ่งนี้มีอานิสงส์มาก แต่เราให้ค่าเท่ากับเราจะเอาไปซื้อมือถือไหม <laughs> เราจะเงียบๆหน่อย <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เนี่ยก็คืออำนาจของการให้ค่าของทานในใจเรามันยังไม่มีมันไม่ยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอ แต่ตรงเนี้ยมันก็คือขึ้นอยู่กับพิจารณาของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าคือสำหรับตัวพี่มิ้นเนี่ย พี่มิ้นมีครูสอนเป็นเทวดานะคะ ส่วนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยนะท่านไม่ได้สอนไอ้เรื่องนี้ละเอียดขนาดนี้หรอกนะคะ หมายถึงว่าก็คือท่านก็สอนโดยรวมนะคะ แต่ตรงนี้มันเกิดจากจิตสำนึก ไม่ใช่จิตสำนึกเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตของเรามันเปลี่ยนวิธีการให้ค่าหรือมันเพิ่มการให้ค่าของทานว่าเป็นสิ่งสำคัญเอง อันนี้คือของพี่มิ้นนะ พี่มิ้นแบ่งปันตามทั้งความคิดเห็นทั้งการปฏิบัติแล้วมันก็ทำให้ปรับความคิดเห็นเราเป็นอย่างนี้นะ ไม่ก็คือแบ่งปันตามความคิดเห็นแล้วอย่างเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเป็นเทวดาแบบเนี้ยนะคะ อย่างบางอย่างนะคะ อย่างเคยมีครั้งหนึ่งนะที่ครั้งหนึ่งเป็น10ปีละ เอ้ยไม่ถึงนี่ <laughs> ก็เกือบนั่นแหละนะคะ ก็เหมือนกับว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็มีเหมือนกับมีวาระบุญน่ะนะคะ บางอย่างอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นพี่มินรู้สึกตัวเองไม่พร้อมคำว่าไม่พร้อมตอนนั้นสภาพเป็นยังไง เอาแท้ๆเลยนะคะ ก็คือเงินทองไม่ใช่ไม่มีนะ มีน้อย แล้วก็ขาดสภาพคล่องนะคะ เนี่ยความกลัว แล้วก็ไม่กล้าหรอกที่จะเอาไอ้ทรัพย์ตรงเนี้ยออกไปไหนนะคะ มันต้องกันไว้ให้ความจำเป็นในของตัวเองก่อน แต่มุมมองของเสด็จพ่อองค์พอดีว่า เงิน <laughs> ของพี่มินคือเงินท่านนะ คือเงินท่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือแบบท่านเองท่านก็บอกว่าอันเนี้ยจำเป็นกว่า หมายถึงทาน รู้ไหมว่าสมัยพระพุทธกาลอะไรเงี้ย คนเขาลำบากมากแค่ไหนนะคะ ในการที่จะ แสวงหาโอกาสสร้างทานบารมีกับพระอริยะ อันนี้คือท่านสอนพี่มิ้นส่วนตัวนะ ท่านก็ไม่ได้สอนลูกหลานอย่างนี้หรอก เพราะมันเขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันเหมือนกับต้องพ่อแม่สอนอะนะคะ พ่อแม่สอน เพราะว่าไม่งั้นคืออยู่ดีๆมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่สอนหรอก มัวหมองท่านเปล่าๆนะคะ มันก็เหมือนกับการที่ท่าน เหมือนกับหว่านล้อมให้ลูกศิษย์บริจาคเยอะๆอย่างเงี้ยท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ทำอยู่แล้วมันมัวหมองท่านนะคะแต่อันนี้มันคือลูกศิษย์คิดได้เอง <laughs> อย่างพี่มิ้นเป็นลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนที่ไหนเราก็คิดอย่างนี้นะเราก็คิดอย่างนี้เพราะเราถูกสอนมาจากองค์เทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเราอย่างเงี้ยนะคะท่านก็สอนท่านแล้วท่านสอนเนี่ยท่านไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรนะเพราะว่าในส่วนทรัพย์ของท่านท่านก็ทำเทหมดเลยท่านคือท่านไม่ได้ใช้ไงท่านไม่ได้ต้องใช้เงินอะไรในเมืองมนุษย์นึกออกปะคะแต่ว่าเราเนี่ยในส่วนที่เป็นเงินของเราเนี่ยที่ท่านแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้เนี่ยท่านยังบอกเลยว่าไม่มีแต่เธอยังมีทองเนี่ย <laughs> นี่แต่ว่าคือในสายตาของอริยะเทพอ่ะท่านมองว่าโอกาสแห่งการทำบุญน่ะมีค่ามากกว่าทองท่านบอกเอาไว้ทำอะไรนั่นน่ะทองนั่นคือตั้งใจเก็บไว้ในกรณีฉุกเฉินหรือว่าในกรณีที่ จำเป็นต้องใช้แบบในสายตาเราณตอนนั้นนะธรรมะเราก็ยังแบบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไปยังไงยังขัดเกลาอยู่อีกเยอะนะคะตอนนี้ก็ยังขัดเกลานะคะอย่างเงี้ยมันก็ยังมองแบบยังเหนียมอยู่ยังแบบว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเราจะต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนหรืออะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่ท่านกลับมองว่าณตอนนั้นโอกาสคือสิ่งที่มีค่าในการสร้างทานแบบนี้เพราะไม่ได้มีบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะนี่คือวิธีสอนก็จึงเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านปรับประยุกต์ใช้ในแบบที่มันเหมาะสมกับตัวเองนะคะท่านบอกว่าคือบางครั้งที่แบบเราเกิดความกลัวมากๆเนี่ยท่านก็บอกว่าคือถ้ากลัวแล้วหงุดหงิด กับสิ่งที่ท่านสอนก็หยุดอย่าทำนะคะเพราะว่ามันจะไม่ได้บุญอะไรเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้การขัดเกลาตนอันนั้นนะเราจะฝืนหน่อยแต่ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรเราอยากได้อานิสงส์ของการที่ถ้าเกิดทำมากๆพร้อมกับใจแต่ใจเรามันไม่ไปตามไงอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างก็ต้องค่อยๆฝึกไปแล้วไปพิจารณากันเอาเองของแบบนี้ต้องมันให้ใครสอนตรงตัวไม่ได้อะมันต้องเป็นเรื่องของธรรมะคุณธรรมในจิตใจที่จะคิดได้นะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดังนั้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลืม topic ก็คือลำบากนะคะลำบากเนี่ยคือตอนนี้สมมุติว่าเอาเป็นว่าศูนย์เลยนะไม่มีตังทำทานก็ให้ไปเน้นบุญที่มีอานิสงส์มากๆนะคะเช่นการภาวนาแต่จริงๆการภาวนาเนี่ยมันคือเรื่องของปัญญาดับทุกข์นะคะแต่จริงๆเวลาที่จิตเราผ่องใสและดับทุกข์แม้แต่ชั่วขณะหนึ่งเนี่ย พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสรรเสริญแล้วว่ามีอานิสงส์มากนะคะ สะสมอานิสงส์แบบนั้นบ่อยๆดับทุกข์เงินน่ะมันยังไม่มาหรอกแต่ว่าทุกข์เพราะเงินน่ะ <laughs> มันดับได้นะมันดับได้ถ้าเกิดจะถ้ามีสมาธิมีสติเพียงพอหรืออาจจะเป็นวิปัสสนาญาณไปเลยก็ได้ตรงนี้มันจะมีอำนาจมากนะคะ บางทีช่วยเคลียร์ทางหรือบางทีช่วยหาทางให้เงินมาตรงนี้พี่มิ้นมีประสบการณ์ตรงนี้บ่อยมากเลยบ่อยแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าอะไรนะเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกกรรมวิถีของเราเราเคยเบียดเบียนใครมามากน้อยแค่ไหนนะคะก็มันอาจจะทำให้ทางชาตินี้เราไม่ได้มันอาจจะไม่ได้เป็นเศรษฐีแต่พี่มิ้นเชื่อว่าคือ ต้องขอบคุณวิปัสสนากรรมฐานที่อย่างน้อยเราทำให้เราไม่ดีดดิ้นละช่างมันเถอะไอ้เรื่องจะรวยหรือเรื่องอะไรเราไม่แข่งขันกับใครแล้วเราก็ไม่เป็นไรด้วยถ้าจะมองคนแบบรวยๆหรืออะไรมาใกล้ชิดไม่เป็นไรไม่ได้อยากได้ของที่เขามีอะไรเงี้ยมันตรงเนี้ยธรรมะจะช่วยเราตรงเนี้ยเมื่อช่วยเราตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเราจะมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะอยู่ได้จริงๆแล้วอยู่ได้มีความสุขด้วยนะคะนี่ก็ขอฝากไว้แบ่งปันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็มาร่วมบุญสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันนะคะก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะแต่ว่าหน้างานเนี่ยมีองค์ท่านให้เราได้ชื่นใจและไปกราบท่านได้นะคะวัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะแต่สร้างไว้เพื่อ ช่วยเหลือลูกหลานในยุควิกฤตนี้ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ